สบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลกับสบายดียามแลงพี่น้องปิดแล้ว
ใช่
ตาเขาครัวพี่น้องเอ้ามีดหัวปิดได้แน่
เรียกว่าหักหักหัก
สิแกง กบใส่
ใส่เลยบ่
แล้วตัดเลยอย่าพาตัดไว้บัดใกล้อยากป้งจังใส่
เอาเอาผู้หักหนึ่ง
แกงกบใส่ปูนาใส่เห็ดบดอ่อน
หัก
แม่นอ่าอ่า เห็ดบดอ่อนๆแม่ตาไปเก็บมาวังคำเนี่ยพี่น้องเลย
ไหนอ่ะ
แกงใส่หมกบวบเนี่ยเหมือนกันหลายอย่าง ลอยแล้วพี่น้อง แกงกบใส่ปูนาเห็ดบดอ่อน แสบน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง สุขุสุขคน ถ้าอยากมาเด้อมาเด้อหมดจอมาเด้อกินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อ พี่น้องกินข้าวเลยเด้อมาเด้อเบิดสุขุสุขคน
สวัสดีครับลุง
ไปดิปะลุงมาลูก
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปลุง อืม กินก่อนอาหารแซ่บนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มันเพชรเด้อเด้อเพชรเด้อ
เอาที่เม็กซิโก นี่กับอะไร
ปูดำเสียงปูนา ปูนาบ่อันนี้ ปูนาบ่
มา
มา
เรานั่งไม่นั่ง
อืม เอาดีไปลุงละ ฮะ
ไม่ใช่
จับมอปู นำกลับเลยกลับกลับเข้ากันเลย อืม
แม่ต่อไป
อืม
ไป
มันจะรักมึงแกบ่มา มึงดิ
มามามา
เอาอีกเนาะ อะไรเนี่ย
ต้องมีขึ้นมาเสียง
อืม ก็ขึ้นมาอย่าง
บ่มีเวียกอย่าง
อืม อืม แม่เอามาลูกปั้นเขาไม่น่าไร
อืมอืมอืม ตั้งที่
มาให้มือจับให้
อืม
เอง
ง่ายเลยคิดเองก็ได้
แซ่บบ่
เนื้อมันจะ
มันปิดแล้วมันดึกเลย
นี่ดานน
อืม
ดาปิไทโนเม
อืม
คือได้ยินมาว่าก็จะสิมาซื้อต้นตาล
เหมือนกัน
ต้นมะตาลนี่แหละ ต้นละละเนาะ
ปลูกมันอยู่
ซื้อไปปลูก
ฮะ
ซื้อไปปลูก เขาจะเอามาเอาหลดมาจกเอาเลยมันหนัก
หืม บ้านต้านทุ่มก็สิบ่รวย
จะเอาแต่ระยะหกเมตรลงมา เขาจะบอกเอาจนจานแก่
อืม อืม
บ่พ่อแม่ของเฮาบ่เอาบ่
อืม อืม
ต้นเขาเขาจะบอกเอาเอาแต่หกเมตรลงมา
สอง สอง
แต่ลุงทวดเราก็จะขายเนี่ย
สา ม
อืม
ลุงทวดเราก็จะขาย
เอือ
มาใช้
นี่เนี่ย
เมีย
โอ้โห
สาม เมียสาม
ใครก็สิซื้อ
อันพวกมาจะทางเรียนเลย เอามาซื้อ
เขาเขาสิมาฮ้อนเฮาอยู่ติบ่กล้ามหรือบ่อยาก
นะ ป้าคิดก็จะขายเนี่ย
แม่มาลูกเอาขันเขาหา
เอาคิดแห้งหวาน
ป้าคิดเราติดต่อมา
อืม นี่เป็น
อ่าผมว่าหาสิบต้นเลย
อื ม
จะเอาหาสิบต้น
ม
เขาจะหาสิบต้น
เข้ากัน
เราจะไปปลูก ปลูกเอง
มันเป็นตาร้อนมันเป็นเอา
จังละ เดี๋ยวก็ต้นน้อยก็อยู่เนาะ
เข้ากัน
ปลูกเอ้ยเอาหมากหล่นมันไปปลูกกันได้นะ
อ่า เขาบอกว่าทำใจเละ
อืม อ๋อ
อืมหลับอันนั้นจบเลย
แม่ปั้นเขาอีก
อืมจำเขาก่อนไม่จะเห็น
บอกปั้นเขาอีก
มันจะกระแดกนะ
บอกใครจะเห็นด้วยไหม
พอพอ กินซะก่อน
เอาเงินจากเดีย นี่จะมีรักษาโรตีอะไร
เออนะเออเฮ้ยเนี่ย เขามาจากอินเดีย
ขายโรตี
แต่คันมีเมียมาขายโรตีให้ไปคาโล
แม่
จากบ้านจากเมืองของโรตี
แม่แม่
อืมอืม
แม่จ้า
อ่ะ แล้วนั้นมันก็แค่ได้แต่จำนี่แล้ว อืมจำเลยเอาเอาเลยลมเลย มันมาอ้างมันอันนี้มันอันนั้น เอา
แม่เอาไว้หน้ามันหก
อืม ต้องลงอ่ะมันจะถืออ่ะ
แล้วค่อยกิน
อืม อืม
รีรอเนาะ
ยุงไหลตามเต็ม
กินบ้านเขาจะกระแดะเนี่ย
แข็งกะ
เอานกว่ะ อ่ะเอ้ย ขันเจ้าย่ามขันเจ้ากลางเว้นแก่น้ำเหมือนยันขันเจ้ามากลางคืนอยู่นี่ <laughs> เวลาเจ้านอนรับ
เรามาอยู่บ่ เราเรามา
เอาเชียงมัน อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดนะเรื่อง เอาเชียงมัน
เดี๋ยวมัน ตัวถึงมาเอง เดี๋ยวอะไรกัน
เอามือเอามา
ของมีก็มาบ่
อืม เอามือเอามาเอามือก็มากิน
สวัสดีครับรอไปรอไปรอ
อืมมาแล้ว อืม
อยากกินขนมมุก
อืม ยังบ่ทันเละเอาคุณใหญ่ข้าววะ
ข้าวเหนียวห่อบ่
อืม
โอ้จบนอนรับลูก นี่นี่มันจะมาหยับเลย แม่
ยังไปชก อืม มันหกมันจะหก
ย่างสงเด็กน้อย
บ่ส่ง
ยัง
ยังไม่
อืมเอาเลยลูกเอาไว้ยังชง
ตอนไหนเจ้าสิใส่อะกวยนี่
ไอ้วะมืออื่นก่อน
บ่อื่นก็ก็ไปวัดคือกัน
มาแต่วัด
ต้มยังก่อน
แม่มกลัวบางไง เก็บไว้เก็บไว้ลูกหลานเก็บไว้
ยาวขนาดไหน
อืม ไว้มันบังปลาลุงเหรอนะ
มันยาวขนาดไหน
อันนั้นใส่ตึมกับมะพร้าวยันบ่พ่อเขา
อ๋อมันยาวทำเอง
สายเดียวบ่
อืมไป
เดียวนะเลย
สามสิบพัน
หาสิพัน เฮ้ยมันยาว
สองสอง
ยาวมาก
สองอัน
เป็นงูดำเฮ้ยงูดำงูดำ
บ้าจำบ้า
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
เอาว่าสิชุบ
จะเต้นก็กอง
อย่าและอย่าและจับหางปูนี่
ของฉัน
ตัวเฮาบ่ได้ซอย
มามามา
อิ่มอิ่มอิ่ม
อืม
เอามาเพิ่ม
พอจะกินได้นะ
แล้วแล้ว
ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี่พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสุขสุขคน